กราบสวัสดีมิตรรัก fanpage เกม Doors ทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นภาค 2 บางคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้อยู่แล้วก็แล้วแต่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยแล้วเวลาเข้าเกมมานะครับ คุณเข้าไปในลิฟต์มันก็ยังเป็น The Hotel เหมือนเดิมนะครับ เป็นเกม Doors ภาคแรกอย่าตกใจ ไม่จำเป็นต้องเล่นเกม Doors ให้จบนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยสามารถเล่น DOORS FLOORS 2 ได้เลยนะครับ มาที่ล็อบบี้นะครับผมไปที่ Change Floor นะครับ แล้วเราก็เลือก The Mine นะครับ ตอนแรกมันจะเป็น The Hotel เราก็เลือกนะครับผมเป็น The Mine ไปนะครับ ไม่รู้ว่าในมือถือกดยังไงนะนี่ มันก็จะมีให้เลือก 3 โหมดนะครับ The Back Room The Mine แล้วก็ The Hotel นะครับ แค่นี้คุณก็สามารถเล่นเกม Doors ภาคใหม่ได้แล้วนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ easy นะครับผมอย่าเผลอไปเข้าในนี้นะครับ เอออย่าเผลอไปเข้าตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็น The Hotel นะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่า The Back Room เนี่ย ถ้าเราอยากย้อนกลับไปเล่นนะครับ จะต้องทำอย่างไร เดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนอีกทีนึง เนี่ย ใครอยากเล่น The Back Room ต้องมาปลด quest ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำ quest สอนอีกทีหนึ่งอ่ะสำหรับวันนี้ก็bye bye ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า